สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะเวลาที่เราไปเที่ยวเกาะเนี่ยเราเคยสงสัยไหมคะว่ากระแสไฟฟ้าที่เราใช้นั้นมาจากไหน เอ๊ะมีโรงไฟฟ้าบนเกาะหรือไม่นะคะที่เกาะสมุยเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะได้รับกระแสไฟฟ้ามาจากบนฝั่งค่ะโดยไฟฟ้านะคะจะส่งผ่านสายเคเบิลลอดใต้ท้องทะเลนะคะขึ้นมายังบนเกาะนะคะให้เราได้ใช้กันค่ะ ที่ผ่านมานะคะสายเคเบิลเสียหายค่ะล่าสุดนี้นะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซ่อมบำรุงเสร็จเรียบร้อยค่ะทำให้เกาะพะงันเกาะสมุยมีความมั่นคงกระแสไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นค่ะท่านผู้ชมคะความท้าทายความยากในการซ่อมบำรุงสายเคเบิลใต้น้ำก็คือว่า หาจุดที่เคเบิลใต้น้ำเสียหายค่ะซึ่งก็จะอยู่ลึกลงไปใต้ท้องทะเลนั่นเองค่ะเราจะพาไปดูการซ่อมสายเคเบิลใต้น้ำกันค่ะ
จากกรณีที่สายเคเบิลใต้น้ำระบบ หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี หรือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์ วงจรขนอมเกาะสมุยสอง ชำรุดเสียหายเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างการซ่อมบำรุงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ต้องจัดหาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองมาติดตั้งเพื่อบริหารจัดการให้มีกระแสไฟฟ้าใช้บนเกาะ ความท้าทายในการกู้ระบบไฟฟ้าคือการหาจุดที่เคเบิลใต้น้ำเกิดความเสียหายซึ่งอยู่ใต้ท้องทะเลลึกทีมนักประดาน้ำ PEA ต้องดำน้ำลงไปค้นหาจุดที่คาดว่าสายเคเบิลใต้น้ำชำรุดโดยพบจุดชำรุดของสายเคเบิลใต้น้ำฝังอยู่ใต้ดินโคลนใต้ท้องทะเลลึกจากท้องทะเลไป หนึ่งจุดห้า เมตรบริเวณอ่าวหน้าทอนห่างจากเกาะสมุยประมาณ สี่ กิโลเมตร โดยได้นำสายเคเบิลใต้น้ำขึ้นมาตรวจสอบและบำรุงรักษาแล้วนำกลับไปวางและฝังกลบใต้ท้องทะเลเพื่อให้จ่ายกระแสไฟฟ้าให้ประชาชนในพื้นที่เกาะสมุยและเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ตามปกติและเพิ่มความมั่นคงในการจ่ายกระแสไฟฟ้ารองรับความต้องการใช้ไฟที่เพิ่มขึ้นของผู้ใช้ไฟในอนาคต
และนี่คือความท้าทายในการนำกระแสไฟฟ้าส่งตรงไปถึงเกาะแก่งต่างๆนะคะทั้งการวางระบบและการซ่อมบำรุงดูแลรักษาค่ะ ส่วนการดูแลและซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าในพื้นที่ห่างไกลผ่านป่าผ่านภูเขาสูง ความท้าทายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ ไปที่อุ้งผางจังหวัดตากกันค่ะ น้ำป่าจากภูเขาสูงนะคะ ที่ไหลถล่มจากยอดดอย ทะลักเข้ามาลำห้วยทุกสายเลยนะคะ เสาไฟฟ้าโค่นล้ม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต้น สไลด์ลงมาค่ะ สไลด์ลงมาพร้อมกับต้นไม้และดินโคลนมันท้าทายมากในการที่จะกู้คืนระบบจำหน่ายเสาไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต้น
ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คุณสุภชัยเอกอุ่น สั่งปฏิบัติการกู้ระบบจำหน่ายเสาไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต้น ระยะทาง ยี่สิบแปด กิโลเมตร ที่อำเภออุ้งผาง จังหวัดตากอย่างเร่งด่วน และระหว่างกู้ระบบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้เดินเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้าสำรอง ให้ประชาชนชาวอำเภออุ้งผาง มีไฟฟ้าใช้ในทันที หลังจากเสาไฟฟ้าโค่นล้ม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ระดมทีมปฏิบัติการ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน จากการไฟฟ้าจังหวัดใกล้เคียง ร่วมก่อสร้างระบบจำหน่ายให้แล้วเสร็จอย่างรวดเร็ว พร้อมกับปรับปรุงระบบจำหน่ายให้มั่นคงมากขึ้น
ที่นี่ฝนตกหนักติดต่อกัน ห้า วันทำให้ดินอุ้มน้ำไม่ไหว พอดินสไลด์ทำให้เสาไฟฟ้าล้มตามไปด้วยทำให้อำเภออุ้มผางทั้งอำเภอไฟดับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดจึงระดมทีมเข้ามาร่วมช่วยแก้ปัญหาดังกล่าว โดยมีทีมที่มาจากการไฟฟ้าอำเภอแม่สอด การไฟฟ้าจังหวัดตาก การไฟฟ้า จังหวัดอุตรดิตถ์ การไฟฟ้าจังหวัดกำแพงเพชร และทีมงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิษณุโลก เข้ามาร่วมการแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ปฏิบัติการกู้คืนระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่อำเภออุ้งผาง ที่เสาไฟฟ้าล้ม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต้น ระยะทาง ยี่สิบแปด กิโลเมตร สามารถแล้วเสร็จภายใน หก วันค่ะ